สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน Hello everyone กลับมาพบพ้อแซ่บนัวกับช่องครัวบ้านติ๊กคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้อง วันนี้ขอเสนอเมนูน้ำพริกกะปิ Today I would like to present how to cook spicy shrimp paste dip สิมีวิธีการเฮ็ดแบบใดก็ไปเบิ่งพร้อมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาเริ่มจากการย่างกะปิกันก่อนค่ะ การย่างกะปินอกจากจะทำให้กะปิมีกลิ่นหอม และรสชาติที่ดีขึ้นแล้วยังช่วยยืดอายุของอาหารออกไปได้อีกค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราก็สิมาตำพริกกับกระเทียมค่ะ ตำแบบบ่ต้องให้ละเอียดมากค่ะ โดยการใส่พริกลงไปตำก่อน แล้วก็จั่งใส่กระเทียมลงไปตำ เพราะว่าถ้าใส่ลงไปพร้อมกันสิเฮ็ดให้กระเทียมเละจนเกินไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเบิ่งในส่วนของกะปิที่เราย่างไว้ค่ะ แล้วก็จัดการหาช้อนหาบ่วงมาตักกะปิใส่ลงไปในครก กะให้ได้ปริมาณพอดีกับพริกกับกระเทียมของเราค่ะ หลังจากนั้นก็ตำให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอตำให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ก็จัดการขวดสากขวดครก แล้วก็สิมาปรุงรสชาติกันค่ะ เราสิเริ่มมาทำการปรุงรสชาติด้วยการเพิ่มความเปรี้ยวจากน้ำบักนาวสดๆ ซึ่งจะช่วยให้น้ำพริกกะปิของเรามีความหอม ชวนให้น่ากินยิ่งขึ้นค่ะ แล้วเราก็สิมาเพิ่มความหวานโดยการใส่น้ำตาลบักพร้าวลงไปค่ะ น้ำตาลบักพร้าวสิให้ความหวานแบบนวลๆ ส่วนน้ำตาลทรายที่เราใส่ลงไปสิให้ความหวานแบบแหลมๆ และก็จะเสริมความกลมกล่อมโดยการใส่ผงชูรสลงไปจักหน่อยหนึ่งค่ะ สุดท้ายเติมน้ำต้มสุกลงไปเพื่อเพิ่มความข้นความเหลวตามแบบที่เรามัก แล้วก็ทำการชิมรสชาติเบิ่งให้ได้แบบที่เราชอบค่ะ บัดทีนี้เราก็สิมาตกแต่งถ้วยน้ำพริกกะปิของเราด้วยบักเขือพวงแล้วก็พริกสดเขียวแดงให้ดูน่ากินยิ่งๆขึ้นไปค่ะพี่น้อง ต่อมาเราก็สิมาทำไข่ชะอมทอด เอาไว้กินคู่กับน้ำพริกกะปิกันค่ะ หลังจากนั้นเฮาก็สิมาเฮ็ดบักเขือยาวชุบไข่ทอด เอาไว้กินคู่กับน้ำพริกกะปิคือกัน ขอบอกว่าเข้ากันสุดๆ เลยค่ะพี่น้อง นำบักเขือยาวที่เฮาหั่นแช่น้ำเอาไว้ แล้วก็ผึ่งให้สะเด็ดน้ำ มาคลุกด้วยแป้งทอดกรอบ และก็ไข่ ทอดให้เหลืองกรอบเลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูน้ำพริกกะปิ พร้อมผักและเครื่องเคียงต่างๆ หน้าตาดูดี รสชาติก็แซ่บอีหลี มากินนำกันเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ถ้ามักถ้าชอบก็ฝากกดติดตามด้วยเด้อค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thank you for watching. Please subscribe. Have a nice day. Take care.